สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Drivecraze TV วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่หลายคนรอคอย นั่นคือ BYD e6 รุ่นปี 2025 รถ MPV ไฟฟ้าแบบ 5 ที่นั่งที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทยอย่างรวดเร็ว ด้วยจุดเด่นที่เหนือชั้นทั้งเรื่องความประหยัด ความกว้างขวาง และความทนทานที่สายเดินทางสายครอบครัวและสายแท็กซี่ต้องหลงรัก เริ่มต้นที่การออกแบบภายนอก BYD e6 ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความทันสมัย ไฟหน้าแบบเลดลากยาวเชื่อมต่อกันพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน เพิ่มความโดดเด่นบนถนนด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้เรียบลื่นลดแรงต้านอากาศ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่ช่วยให้รถดูสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ด้านท้ายใช้ไฟท้ายแบบเส้นแนวนอนเชื่อมซ้ายขวา เพิ่มความหรูหราในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย พื้นที่ภายในแบบ flat floor ไม่มีคอนโซลกลางสูงทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง นั่งสบายแม้เดินทางไกลพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิ ซ้ายขวาที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร หัวใจหลักของ BYD e6 คือแบตเตอรี่ Blade Battery ขนาด 71.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ให้ระยะทางขับขี่สูงสุดถึง 522 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน NEDC และยังรองรับการชาร์จเร็ว DC ที่สามารถชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้นมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้าแรงบิด 180 นิวตันเมตร ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและเงียบสนิท อีกหนึ่งจุดเด่นของ e6 คือระบบช่วงล่างแบบอิสระทั้งหน้าและหลัง ให้ความนุ่มนวลเวลาเจอถนนครุขระ และยังมีระบบเบรก ABS EBD ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP และระบบช่วยขึ้นทางชันที่เสริมความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอดยังช่วยให้จอดรถได้สะดวกขึ้นมาก ถ้าคุณกำลังมองหารถสำหรับใช้ในครอบครัวหรือรถแท็กซี่ที่พร้อมลุยงานหนัก BYD e6 ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่จุถึง 580 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงจะได้มากกว่า 1,200 ลิตร เรียกได้ว่าใส่ของได้จุใจหรือจะเปลี่ยนเป็นรถขนของก็ยังไหว และสำหรับใครที่เป็นสายบริการ BYD e6 ยังเป็นรถที่ได้รับการยอมรับในธุรกิจแท็กซี่ไฟฟ้า เพราะประหยัดต้นทุนพลังงานมากกว่ารถน้ำมันถึงเกือบ 4 เท่าและค่าบำรุงรักษาก็น้อยกว่ามากเพราะไม่มีเครื่องยนต์สันดาปที่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันหรือกรองอากาศ เรื่องระบบความปลอดภัย BYD e6 ก็ไม่ธรรมดามาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางระบบควบคุมการลื่นไถลและยังผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล รวมถึงแบตเตอรี่ Blade ที่ผ่านการทดสอบการเจาะทะลุทนต่อไฟแอร์และการกระแทกได้ดีเยี่ยมเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่มากขึ้น หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วค่าบำรุงรักษาแพงไหม คำตอบคือไม่เลยเพราะรถไฟฟ้าไม่มีน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยน ไม่มีระบบเกียร์ที่ต้องดูแลซับซ้อน และอายุแบตเตอรี่ของ BYD นั้นรับประกันนานถึง 8 ปีหรือ 500,000 กิโลเมตร เรียกได้ว่าใช้งานได้ยาวๆ โดยไม่ต้องกังวล ในด้านการใช้งานจริงทั้งการวิ่งในเมืองอย่างกรุงเทพมหานคร หรือออกต่างจังหวัด BYD e6 ก็สามารถทำได้ดีหมดด้วยแรงบิดที่ตอบสนองไวไม่มีเสียงเครื่องยนต์ให้รำคาญ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยคาร์บอนได้อย่างมีนัยสำคัญ แม้หน้าตาอาจจะไม่หวือหวาเท่ารุ่นอื่นๆ แต่ BYD e6 เน้นความคุ้มค่าใช้งานได้จริง และมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์คนไทยอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้า หรือกำลังมองหารถที่คุ้มค่าในระยะยาว รถคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ ไม่ว่าจะใช้ขับเองหรือใช้ในธุรกิจก็สามารถคืนทุนได้ภายในไม่กี่ปี ราคาจำหน่ายของ BYD e6 ปี 2025 เริ่มต้นประมาณ 1.2 ล้านบาทพร้อมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษ และยังได้รับสิทธิ์ลดภาษีจากรัฐบาลไทยที่สนับสนุนการใช้รถ EV อย่างเต็มที่ทำให้ราคาสุดท้ายจับต้องได้มากขึ้น Drivecraze TV ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันว่า BYD e6 คือรถที่เหมาะสมกับยุคใหม่อย่างแท้จริง ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Drivecraze TV ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ